แก่ไม่แก่คไ้ชมขาาาิระวังน่องัยสัตว์มือเด็กเลยมือแกไแกุแกอ่ะเราจะไปจับลูกบอลวงร้อล่ะที่1นางคุณยศช่าคุณยศนะช่าคุณยศชัยโออกรางวัลเอาไปไหนลอะไรเนี่ยะอะไร พี่ต้อยมาดูดิเด็ดีี่ีน้องมันน้องมันอยู่นี่เอาออกมาดึงออกมาต้อยดึงออกมาดิเรื่องอะไรเนี่ยดึงออกมาดูดิไพ่อยแผมแก่อะไรทางสีเขาอะพี่ต้อยทางใกันพี่ต้โอย